ตังสุ ทิตังสุขโน สุมหุตโต จะสุยิ ทังพระมจา ริสุป ทักขินังกายกรรม วาจากรรม ปะทัก ขินังปะทักขินังมโนกรรม ปณิ ทิเต ปะทักขินา ปะทักขินา นิ ก วานา มา เท ปะทังขิเน ชยันโต โพธิยา โม เล สักยานังนันทิวะ ตโนเอ วังตวังวิจโย โห อิชยันสุชยมังคะเล อปลา จิต ปันลังเก ติ เส ปะทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอัคคังปันโต ปะโม ตติสุนังกาตังสุมังคลังสุปะ ปา ตังสุ ติตังสุขันโต สุมาหุ โต จะสุยิทังพระมจา ริสุปนะ อินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะ อินังปะทะ อินังมโน กรรมังปะนิ ติ เต ปะทะ อินา ปะทะ อินานิกะตวา นา ปันต เต อา ทา คิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภ เว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ขันตุสัมภเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโส ติภ วันตุเต
พิธี
ไปหดน้ำมนต์
ในโบสถ์ก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะก็ญาติโยมที่จะ
โทษครับ
บูชาก็บ่ายโมงเนาะที่หน้าวิหารไว้สี่
โทษนะครับ
เพราะว่าถ้าติดต่อได้ก็วันนี้นะก็จบพิธีก็ขออนุโมทนาสาธุ กับญาติโยมทุกท่านทุกคนญาติโยมทุกท่านทุก
หลวงพี่ครับขอหัวให้หน่อยครับ
ลงไปนี่ไปนั่งก่อน
คนนะ
อ๋อ
นั่งไว้
มีแต่ความสุขมีความเจริญทั้งครอบครัวเนาะ
นั่งเดี๋ยวทางเดินทางเดิน
อ๋อ
ทางเดินดุมทางเดิน
ก็สาธุ
ครับอ๋อทางนี้
ขอให้ได้ปรารถนาสิ่งใดเป็นปรารถนาทุกท่านทุกคน ขอให้
ครับ
รวยๆทุกคนเนาะรวยทุกคนรวยตลอดชีวิตขอเข้าถึงทุกคนที่ฐานด้วยกัน ทุกท่านทุกคนในท่านบัดนี้ด้วยเถิด
อ๋อ โอ้ย ทำไงเนาะจะได้เนาะนี่เนาะ
ขอน้ำมนต์หน่อยได้ไหมคะไม่ค่อยโดนเลย
ทำไงเนาะจะได้
ไอ้หนูไปเติมก่อนไอ้หนูไปเติมก่อนลูกเดี๋ยวมันหกนี่มันหกนี่เห็นไหมนะหนูไอ้นั่นมันหก
มานี่มานี่จะมีขวดบ่ ขวดมาน้ำมนต์เร็วๆเร็ว
เราปากกว้าง
ป้า ผมขอขวดหนึ่งได้ไหม น้ำเปล่าใช่ไหมนี่
น้ำกินที่ห้องอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้
ไหนลงพี่
ขอนิดนึงนะฮะ
น้องขอแป๊บนึงนะคะ ไหนไปไหนไหนมาเปลี่ยนใจ
ขอด้วยครับ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
ครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณมากน้องน้องใจดีจังเลยน่ารักน่ารักน่ารัก
<laughs>
ไหนมันอยู่ตรงนั้นมา
สาธุครับสาธุครับ
ขอหน่อย
ตั้งแถวใส่ย่ามนะครับ
ยายยาย ยายไป คนเยอะมากครับคนเยอะมาก ได้น้ำมนต์เลยฮะ รองเท้าอยู่ไหนอะทีนี้ ค่อยมาเอาดีไหม ไม่อยู่แล้วขอโทษครับ
ขอรองเท้าหน่อยจ้าลงนิดนึง ตรงนี้ตกนิดนึงจ้าขอรองเท้าหน่อย
ดำนะดำเข้มดำน้ำเงินไงเออนี่คุณนี่
เจอแล้ว
นี่เหรอ
ชน โทษค่ะ
สาธุสาธุ
โทษนะคะ
ผมไม่มีเงินแล้วนะครับ ผมเอาเงินดอลลาร์
โอ้ผมก็ตามคุณไปเมื่อกี้
ใส่เงินดอลลาร์นะฮะ เงินอันนี้เราไม่มี
เบียดเบ็ดเข้ามาหน่อยตีโค้งครับ
ท่านจะขึ้นรถหรือเปล่า
ตีโค้งไม่มีท่านไม่มีที่เดิน
ครับ
รองเท้าด้วยดิ
ไกลเดินตามไปไกลๆ
เอาหลวงพ่อขึ้นรถตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
ต้องมาใกล้ๆอ่ะหลวงพ่อยังอยู่ หลวงพ่อขึ้นรถตรงนี้อ่ะ มัมขึ้นมาหน้านี่หน่อยดิหลวงพ่อมาใกล้ๆ หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อโอ
ตอนนี้เปิดทางกว้างๆเดี๋ยวพ่อจะเข้าตรงนี้เข้ารถนี้
หลวงพ่อเข้ารถตรงนี้
รถเลื่อนรถเลื่อน รถเลื่อน
โอคันหน้านี่ลืมพ่อจะวางพ่อโอคันนี้เดี๋ยวเปิดช่องหน่อยเปิดช่องไว้ พ่อครับมานี่ครับ ใครมีร่มกางให้พ่อหน่อย
รอ
พ่อครับนี่ครับ
ไม่ เอาใส่ หลวงพ่อโอ แม่ถือเดี๋ยวเจ้าวาดมา
นี่นะฮะ
อย่าปิดทาง ข้างหลัง อย่าปิดทาง ให้อยู่ในทางอยู่ในที่
การถือเดี๋ยวเจ้าวาดมา
อยู่คันนี้ครับ
ไม่เปิดกล้องไม่ได้
เดี๋ยวรอพระท่านเดิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับอ๋อ
อยู่ข้างใน อยู่ในโบสถ์ที่แอร์เย็นแต่เมื่อยเหมือนกันโยม
หลวงพ่ออะไรนะผมลืมเมืองนิพพานหลวงพ่ออะไรนะ
โอ้หนูก็ไม่รู้จัก
หลวงพ่ออะไรนะอยู่เมืองนิพพานจังหวัดกาญเมือง หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อชัยวัฒน์
กระเด็น คนละที่กันนะ
หลวงพ่อชัยวัฒน์นะฮะก็ถวายหลวงพ่อโอไป2 ดอลลาร์แล้วก็ถวายหลวงพ่อชัยวัฒน์ไป2 ดอลลาร์นะฮะ รวมบุญทุกอย่างรวมทั้งรวมสร้างเมืองพระนิพพานนะฮะ โอ้แดดร้อนมากครับผม สาธุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุสาธุครับ พอแล้วฮะ
ที่เราต้องมายก เราต้องมายกมาช่วยกันอีกแล้วล่ะ
คนเยอะมากครับคนเยอะมากๆ คนเยอะมาก เดี๋ยวต้อง กาแฟแก้วหนึ่ง จ้าเอ๋ โอเคครับโอเคสต็อปไว้แค่นี้ก่อน โอเคครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองโมทนาบุญร่วมกันทุกท่านนะครับ